จะเมียนตัว ว่าแม่อยู่
เอาได้เลยไว้
เอาเอาน้ำมันมาเลย
ครับ พี่น้อง เบิ้ง
อะไร
เรามาทำบุญนะครับในเมื่อมา ทอดมองแล้วเขาก็ต้องมาไหว้นะครับ
แหวงบุญกันมาอะไร
สายบุญแบบนี้
คิดถึงเพื่อนคิดถึงเหมือนกันนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
สวัสดีน้องมุสลอสวัสดีครับ เป็นไงบ้างมาเดินสายเต็มตัวแล้วมีความรู้สึกประทับใจไหมประทับใจมากครับผม
อุน้ำ น้ำวุ้น
มาเดินสายข้าบ้าน มาเดินสายคอนเสิร์ตก็มันได้ไปเที่ยวหลายที่ด้วย นี่
เราอยู่เราวันนี้เราอยู่ทั้งวันเลยไม่มีเราได้เป็นพัน
พี่อูนเสื้อผ้าหนูส่งไปมันคือเชียงรายเอาแสดงว่าเขียนที่ยุพิษบอน้องขวัญ
เป็นเจ้าเพียง
นี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ มาไหว้พระนะครับทำบุญนะครับ เสริมบารมีนะครับ ส่งกำลังใจก็เก้าเด้อฟังมามันขอบคุณหลายๆครับผม น้ำอุ่นบอกน้องแอนนี่เก็บกระเป๋าตังค์ดีๆหน่อยนะคะ ปาร์ตของกินยูรีเต็มมือเลยอีหลีครับผมของกินยูรีหลายหลาย บอกไก่รอมาขอบคุณครับลงคลิปหลายๆเดี๋ยวรู้ได้ครับแม่เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระแป๊บหนึ่งนะครับ
หลายๆคนหลาย
เป็นจุดไหมลูกพวงมาลัยข้างหน้าเดี๋ยวค่อยลง แค่ค่อยก็ได้เข้าก็โพสก่อนแล้วค่อย
มันไม่ใช่แบบนั้นป่ะ
นะ เดี๋ยวดมต้องเอาออก มันอันตรายไปกับเด็กนะ ไม่ได้หนูต้องเอาวันนี้ออก
ก็คนละอัน ก็คนละอัน
อืม
จะเกี่ยวกับไม่
อืม ได้ไหมลูก ยังไงจะต้องทำต้องจับ นี่ไงยัง
ไปไม่เลย ทำไมมันต้องลอย
เสร็จแล้วลูกก็มาสลัดข้างนอก
ไม่เอาคุณ พี เอ็ม หรือเปล่า
ไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม เดี๋ยวแม่ทำให้ อืม
คุณทำอะไรที่ฉันไป
ใส่ใส่นี้ใส่นี้อย่างนี้ อ่าเป็นฝั่งนี้ตรงนี้ อย่างนี้แหละ
มายุริมา อ่าตอนนี้เราก็ไหว้พระนะครับ เจอกันค่ะเจอกันครับผม แล้วก็จะเอาพวงมาลัยขึ้นไป ห้อยข้างบนนะครับ
ที่มันเป็นดำ
เราอาจจะวิ่นหัวแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังปิดทองอยู่นะครับ
ของปีสองยี่สิบ
เป็นวลี จากอะไร อีกอย่าง เนี่ยกระดาษเอง อีกในถังขยะ เอาลง
สาธุ เรียบร้อยนะครับผม ทำบุญวันละนิดจิตแจ่มใส สวัสดีเก้าสิบหกท่านนะครับ อุ้ยขอบคุณนะครับฝากไว้ในที่ที่กดเขาหน้าจอกดหัวใจให้ด้วยนะครับ <coughs> ไป
ไอ้ก้อยแกขอโทษแล้วเธอยังไม่ได้คุยกับแก เออมาตอนเนี้ยจะมานั่นแหละไม่ได้
อันนี้เด้อสัก นั่นก็ไม่ เนาะ
ต้องเรียน
ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน
อืม
วัตเตอร์
เข้าไปเข้าไป หิวข้าว สวัสดีครับสวัสดีพี่ทันชนกด้วยนะครับ มาเลยจ้า
เอาให้มันกินนี่ไปกินได้คุณใกล้ๆรถเท่าคุณไป
เนี่ย กินใส่
เดี๋ยว
มันบ่มีหมองนั่งเลยไอ้
เออมันไม่ของนางเดียว จะเสียนางใส่
บ่มีก็ต้องไปว่านั่งอยู่นี่มันไกลคน ใกล้ห้าง
อ๋อ
เรือรถ
หมู
ไอ้เดินทางยูทูบนี่มานาน
โอ้
เสื้อไอ้รถ
จะตามหาพระไตรปิฎกเดี๋ยว
อืมแล้วมันจะมีคนตามหาเวลาเข้าที่ วูบวูบนี่แหละ ไป
อยู่นี้มีงานทุกวันเลยใช่ครับผม
สวัสดีครับ
เวทีมาแล้วแคบมาก วันนี้ค่อนข้างเล็กอยู่นะครับวันนี้ ยูเลย handsome all time look so cute น้ำอุ่นชู thank you ยูริก็รอตลอดเวลานั่นแหละพี่น้อง รอน่ารัก มาไปครับไป
เออดีมากแบบไปยกมา
บอกเลยว่ายูริเป๊ะเป๊ะทุก แบบ เป๊ะ every time ไปเลยอะ พี่ว่าไม่สิบละละพี่คือใช้มือดีกว่า ไปสกาย
เขาไปไหน
ไปเวที At everyone thank you มีแฟนยังคนไหนครับ โสดสามนะเนี่ย
สดสามครับ อันนี้สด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 ร้อน เฮ้ยแนวคลิปวะ เฮ้ยไม่อยากเล่นร้านคุณตาคุณยายอ่ะเดี๋ยวคุณตาคุณยายจะทิ้งคนเราแม่นเกิน
สกายกินยาถ่ายพยาธิแล้วบอกลูกไว้
เนื้อหน่อยตกน้ำมากันเลย กินนี่ยังเขากับว่าหักหรอก
<laughs>
แต่ซ้ำมันกินเดี๋ยว
น้ำอูนน้ำอูนยังไม่มีแฟนครับน้ำอูนโสด
ไปไปร้านนั้น
คุณเอกมาบอกคุณเอกไม่ได้มาครับผม
ไปร้านบีบีกันดีกว่า
ว้ายเบิ้งคุณอ่ะ
เราเราไปร้านบีบีกันดีกว่า
มันเหนียวสิว่าเมื่อกินก๋วยเตี๋ยวที่ปวดแขนเพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ผมฝาก
โอ้ยกินได้ไหมหนอม เราจะใส่ซอยจะงงเนี่ย
บ่ได้เช็คดอก
งงว่าอุ้ยยังไปซื้ออัน ยังไปซื้อซัมมันอีกเดี๋ยวป่ะ ได้หนาไปแล้วก็ไทยก็เตี๋ยว พยากร พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพยากรดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิแกงยังข่อย
มีหยัง
ว่ามาเบิ่งจะเห็นยังข่อย
โนพร้อมแพมเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
นี่มันนมไม่ยัง Not sad not sad now Sky เอเลียสกายมีหลายคนอยู่อะ
มีหยังหลายคน
มีมันยิ่งหลายคน มียิ่งหลายคนเพิ่นบอกว่าสกายสกาย have and many women
นี่ดีสิมีหลายคนอยู่ดอกมันสิมาอ่อนซ้อนอีหยัง
อืม
ทำผู้หญิง
เว้าเว้า
นี่ยัง
เว้าแม่ เว้า
ทำไมยิ่งอย่าง
เจ้าอยากกินเขาก็ขี่ดินบ่
โอ้โหยังก่อน
โอ้ย
เจ้าอยากกินเขาก็ขี่ดินบ่
ไอ้ขอโทษน้องไอ้บ่ได้เว้าหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดจอยมันพักเดี๋ยวเด่นนั่น โอ้ยกระเบื้องตั้งโดนนึกว่าน้ำอุ่นไต้แว่นอีหลี <laughs> บอครับผม ปราจีนบุรีหนาวไหมตอนนี้บ่หนาวได้ครับพี่น้องตอนนี้ก็อากาศ กับพ่ออยู่อยู่
มันห่อน
มัน พวกคนไหนจังไหนเบิ่งนู่นนี่ใส่เสื้อกันเนี่ย <laughs> อบเอา ช่องน้องช่วงน้องน้ำตาลลองคู่ครูชินจังแม่ยิ้มจนแก้มสิแตกแม่นบ่ครับแม่ มาเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยู่ ผู้ใดที่มายางตลาด ตลาดประจันตคามนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือลงยังนะลงคลองเอาไปจากไหนน้อยจากสิมาถือบัน <laughs> เดี๋ยว อีหยังนี่สามคนนี่เฮ็ดหยังเนี่ยทำอะไร <laughs> พี่น้องสกายสกายสกายเธอทำไรผู้หญิงจังสิได้จังไหน เอ้ยเอ้ยบ่ล่วง
เอาเบมมันเบม
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้วันนี้
ปาด
การเลี้ยงนะครับ
ผู้จัดการเลี้ยงอันสาวน้อยตกน้ำยุรีกับอันสกายปาดเดี๋ยวดู อ้าวเล็งดีๆนะฮะพี่น้องเบิ่งเด้อ ฮึบ เอา อุ้ย ฮึบ สกายสกาย สาใจเขาเหลือเกินอ่ามาดูยูริว่าจะแม่นไม่แม่นนะครับ <laughs> ตอนแรกก็คำดีหลังๆคำบอกออกแล้วว่า <laughs> ยุริ ยุริ มันมึงขึ้นมาเมื่อกี้ในโลก อืม ตายตายตายยุริบ่ธรรมดา I think Sky angry now สกายใส่ความสูนว่า
ยังล่ะ
เอามันยังคือไปย้อนใส่ปืน <laughs> ว้าผู้จัดการโบส ฮึบ มาเยอะเดี๋ยว ฮึบ <laughs> ยูริเอาดู ยูริเอาเอาคนไหน <laughs> เดี๋ยว ดูหน้าสาวตรงน้ำน้ำดู <laughs> โอ้ มันเจ้าเก็บขวดอ่ะมันเจ้าศูนย์อ่ะ ผู้จัดการบทเอาอีกแล้วพี่น้องแม่นมากเลยยูริแม่นคักอีหลีครับ ยูริครูดาวว้า แม่นมาก
ไม่ขายแล้วไม่ขายแล้ว จะแถมสักสองลูกไม่ได้อ่ะ
เอาไม่ขายแล้วเหรอครับ
ขายพี่
เอาเพิ่งขายอันเนี้ย
ไม่ไม่แถมสักสองลูกอะครับ
ไม่ขาย
ก็บอกว่าไม่ขายให้กลุ่มพี่กลุ่มเดียวนี่แหละว่าแต่ สกาย เริ่มแล้ว
หมดแล้วนะ
โอ้ย งานอย่างครับงานมา พี่น้อง ตอนแรกตอนแรกก็อยากงงอยู่แต่หลังๆเริ่มสงสารเพื่อนแล้วล่ะ รูป เอาปาถือเสย
เดี๋ยวเขาจะแกนอีก
เอาจะสแกนคืน
อยากขายอ่ะ
เปลี่ยนคนได้ไหมเอายุริไปนั่งดู
เอายุริไปนั่ง
ไปนั่งเร็ว
ไม่เอาพี่ป๊อกกี้ไปนั่ง
เอาคอนเทนต์
อันนี้เลยขังพี่ใครจะนั่ง
นั่นไปพี่ป๊อกกี้ พี่น้องผู้ใดเห็นพี่ป๊อกกี้นั่งเคาะหน้าจอมา ไม่ใช่บทอีกแล้ว ใครอยากเห็นพี่ป๊อกกี้นั่งบนเสาไหนตกน้ำหรือว่าอยากเห็นใครพูดมาครับ คือเซเว่นเนี่ยเพื่อน ใครอยากเห็นพี่ป๊อกกี้
โอเคครับขอบคุณ
ไปนั่งค่าย
นั่งสาวหน่อยฮะ
ไปนั่งค่ายโดดไหม
ไปไปนั่งไปนั่ง
พี่ป๊อกเป็น
ใจพี่ป๊อกไปนั่งนะครับ
มีน้ำไหม
มี มาได้มาได้นะครับ อุ้ยพี่น้อง อุ้ยไลฟ์ไลฟ์จะปิดแล้ว เอาอะไรมันจะปิดพบว่ามีการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมาะสมเอ่อต้องทำยังไง
มาหาหรือเปล่า
ใช่
แกล้งความรุนแรง
เดี๋ยวยูริยูริเอาหน้ามา ไอเยี่ยมหนาก่อนเข้าเนอะ อ่ามันจะสิ้นสุดภายในสี่นาที บ่ได้ละ เอาทำยังไงเนี่ย ไปให้มันไปให้มันจบเองเหรอ
อะไร ไหน ใช่
แล้วมันก็จะกลับมาได้ใช่ไหมอ่ะ น้ำอุ่น อันยูแคนดิดอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะได้สาวไหมนี่
น่าจะไม่อ่ะ โอเคครับมานี่ คำสาวน้อย แม่นไหลจนเอื้อยสิบ่ขายแล้ว แม่นไหลจนคนสิบ่ขายให้พี่น้องเอ้ย วัดศรีแม่นบ่ค่าวัดศรีปะ
ประจันตคาม
ประจันตคามใช่ครับผม
นักกีฬาขวางจากเก่า
นี่กีฬาควงจักร นี่อันนี้นะตัวดีพาน้องไป
โอ้ยพาน้องไปว่าเห็นปะ
<laughs> ผู้ใดพาไป สารภาพมานี่ตี้โอ้ยพาหมูไปเสยพี่น้อง มาติดดยูริบ่ธรรมดาบ้าวไก่หล่อมากว่าสันเด้ใส่มองดู
ครับโสดครับ
หล่อมากครับหล่อมาก
โสดครับ
หล่อโอ้โห
ถ่ายกล้องจุลทรรศน์
ก็ไปหาอะไรชดโปรโมทง่าย
รอรอแบบพระเอกนางจีนนะครับเรื่องซุนงอคง เอา <laughs> รอเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอรอน้องคอยรอ มีงานทุกวันใช่ไหมครับสวดจีบได้ไหมวสัน แม่แพนสิจีบน้องน้องสกายบ่ครับ บอกเลยว่าน้องสกายเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ครับ เพิ่นมีกายเป็นอาวุธนะครับ มีกายเป็นอาวุธเพราะว่า เราแหลมขึ้นยังเข็มนะครับ
เลี้ยงพยังกันจ้ะ
เอออยากระบายสี ระบายสีแล้วก็วาดหน้าให้เหมือนให้เหมือนเจมิ่ง นั่นว่าสันเนี่ย อุ้ยนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ยูริไปไอ้สิพาเล่นสไลเดอร์ เล่นได้พอทำเพื่อนด้วย อ่า